เอาละครับมาดูกันยกแรกนะครับทางด้านของภูมิใจไทย เดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเรียกว่าทรงเดียวกับทางด้านของอาชาเงินเลยนะครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าสูงยาวซ้ายกับขวาอีกแล้วนะครับซ้ายของภูมิใจไทยกับขวาของแอดเทวดา ต่างฝ่ายนี่ต่างฟิตซ้อมเตรียมตัวเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับเรียกว่าซ้อมกันมานานเป็นเดือนเลยนะครับเพราะว่าผมเองก็เช็คสภาพการฟิตซ้อมของทั้งคู่อยู่ตลอดนะครับได้รับการยืนยันนะครับว่าสภาพร่างกายนี่ไม่มีปัญหาแน่นอนเอาละครับยกนี้นะครับดูว่าทางด้านของแอดเทวดานี่ออกมาเล่นจังหวะฝีมือนะครับแล้วก็ดักเตะขวาต่อยขวาเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับไม่ยอมปะทะด้วยรูปร่างดูจะเสียเปรียบกว่าหน่อยนะครับในขณะที่ภูมิใจไทยนี่โอ้เรียกว่าเดินเบียดเดินชนท้ารบเลยนะครับมีแข้งซ้ายต่อยหมัดแทงเข่าอาวุธมวยนี่ก็ครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้เอาละครับอยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันนะครับแต่เชื่อว่าเดือดแน่ครับ
คือว่าเป็นการสั่งการของอาจารย์ใหญ่เมืองสุพรรณนะครับอยู่ที่มุมแดงครับ ก็บอกให้พยายามเดินขู่มีอาวุธหนักๆใส่แอดเทวดาไปนะครับทางด้านของภูมิใจไทยครับคือจะมีทีต่อทีนะครับคุณทีผมทีแต่ว่าสังเกตภูมิใจไทยให้ดีนะครับบางครั้งจะออกมาหนึ่ง สอง สามเลยครับหมัดซ้ายหมัดขวาเตะเจาะล่างเป็นชุดมีให้เห็นนะครับอ้าวแข้งขวาแล้วเจอหมัดเลยครับโอ้โหหวังปิดบัญชีเลยครับวงในตีครับแอดเทวดาภูมิใจไทยก็ตีคืนเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับมากรรมการแยกก่อนครับ
มาดูกันยกที่สามนะครับยกนี้นี่เชื่อว่าเกมจะเดือดแน่นะครับเพราะว่า ทางด้านของภูมิใจไทยเริ่มเบียดเริ่มชนเร็วขึ้นแล้วนะครับโอ้โหมวยสูงนะครับแต่ว่ากล้าต่อยลำตัวครับเบียดเข้ามานี่ฮุกขวาลำตัวและเทวดาไม่สนนะครับนี่นะครับอาศัยจังหวะมีเตะขวาแทงขวานะครับแล้วก็โอ้แต่ดูภูมิใจไทยตอนนี้มาแล้วครับเร่งเต็ม steam แล้วนะครับนี่นะครับวงในเอาละครับแต่ว่าแอดเทวดาเองก็พยายามไล่แขนแทงสู้เหมือนกันไม่สนใจแล้วก็ใช้เหลี่ยมนะครับหักลงไป
อ๋อลงมาอยู่ข้างล่างครับลุกขึ้นมาครับภูมิใจไทยครับแข็งเหลือเกินครับส่วนแอดเทวดาได้พลิ้วครับต่อยลำตัวไปก่อนจักรจี้หรือเปล่าเพื่อนหมัดซ้ายอีกทีนึงครับภูมิใจไทยแทงเข่าซ้ายแอดเทวดาโต้คืนด้วยเข่าขวาครับ โอ้โหดูครับ สู้กันสนุกแล้วครับมวยคู่นี้ครับดูรัดดูล็อกดูเลื้อยครับแทงเข่าซ้ายแล้วดูสับศอกของภูมิใจไทยครับวันนี้ศอกกับหมัดภูมิใจไทยเนี่ยพอออกไปแล้วแหมดูแอดเทวดา มีเกร็งๆเหมือนกันครับ
เรามาดูกันยกที่สี่นะครับยังคงเบียดเหมือนเดิมทางด้านของภูมิใจไทย นี่นะครับทางด้านทีมงานนี้บอกให้ต่อยหมัดครับต่อยหมัดแล้วก็สาดแข้งปล้ำในก่อนมีอาวุธนำไปก่อนนะครับโอ้โหแต่ว่าแอดเทวดาดูดูเหลี่ยมหักเขาโอ้โหนี่แหละครับตัวเล็กนะครับแต่ได้เหลี่ยมได้เชิงนะครับวงในนี่บิดล้มแล้วครับ
จังหวะวงในพอล็อกเนี่ยล็อกได้เปรียบนะครับภูมิใจไทยครับแต่ว่าแอดเทวดามีเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับโอ้โหศอกซ้ายครับแทงเข่าขวาคืนภูมิใจไทยก็แทงขวาเหมือนกันครับ คุณโต้มาผมก็โต้คืนครับคุณเถียงมาผมก็เถียงไปครับตีได้ไม่ได้อ้าวคนละทีนี่ครับจังหวะสุดท้ายครับอยู่ที่จังหวะสุดท้ายครับพี่บอลครับ
True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ครับกีฬาสดบันเทิงดีกีฬาสดบันเทิงดีครับมาตอนนี้ มาเปิดเกมเข้าไปเหมือนเดิมโอ้แต่ว่าตอนนี้แอดเทวดาโอ้โหวงในเอาโหเอาอีกแล้วครับพี่อาลีเอาอีกแล้ว
โอ้โห พอแทงแล้วเทเลยครับ
พอจังหวะจะยกตีนี่โดนหักเลยมาเลยครับไม่สนโอ้โหสายดอกนี้สวยนะครับทางด้านของภูมิใจไทยพอเตะซ้ายได้นี่พยายามจะเบียดปล้ำในที่เข่าแอดเทวดาไม่ยอมนะครับคอยขวางเอาไว้ไล่แขนเอาแล้วครับอย่างนี้เกมนี่สนุกนะครับยังสนุกเบียดตื่นเต้นครับ
ว่าตอนนี้ยาฉีดมาแล้วหนึ่งแสนหนึ่งแสนฝ่ายน้ำเงิน เพราะฉะนั้นโอ้ตอนนี้มาจะพลิกเหมือนคู่แรกหรือเปล่าครับพี่อาลี
โอ้โหแต่ดูแล้วทางด้านของภูมิใจไทยนี่ก็ยิ่งชกยิ่งแรงจริงๆนะครับเพราะว่ารูปร่างเขาก็สูงยาวด้วยแล้วก็เดินชนตลอดวันนี้ทางด้านของแอดเทวดานี่แข้งขวาก็ทำได้ดีแต่พอโดนหมัดโดนท้องโดนหน้านี่ทำท่าจะออกอาการให้เห็นเหมือนกันเอาละครับตอนนี้ภูมิใจไทยดูว่าจะเริ่มมั่นใจครับเดินเบียดชนมันการใหญ่นี่แหละครับทั้งแข้งทั้งหมัดโอ้โหมานี่มาเป็นชุดเลยนะครับทางด้านของภูมิใจไทย
พายุลูกใหญ่เหลือเกินครับแอดเทวดาครับต้านไหวหรือเปล่าครับหนึ่งคนสู้ด้วยความขยันอีกหนึ่งคนสู้ด้วยกลยุทธ์ครับแต่ตอนนี้ชักจะหายใจโอ้โหไม่ทั่วท้องซะแล้วครับหมัดซ้ายลำตัวครับแอดเทวดาโต้หรือเปล่าครับต้องโต้ครับต้องโต้ครับแทงเข่าขวาเจอหมัดซ้ายอีกแล้วครับ แข้งขวาภูมิใจไทยหมัดซ้ายแทงเข่าซ้ายครับโอ้โหแกไม่มีหมดครับน่าจะแปดยกได้นะครับภูมิใจไทยครับ
นี่แหละครับเรียกว่าเป็นมวยสูงนะครับแต่ต่อยหมัดได้ดีนะครับจิ้มหมัดทั้งหน้าทั้งลำตัวแล้วก็ชนตลอด
ส่วนบนเวทีคุณชอบแบบไหนครับอีกคนด้วยลูกขยันส่วนอีกคนอย่างที่เรียนไปครับ สู้ด้วยกลยุทธ์แต่ว่าดูว่าแหม จังหวะถงจังหวะถอยอะไรเป็นยังไงครับใครดีครับใครดีครับ ใบที่สามหรือเปล่าครับใบที่สามครับซ้ายหรือขวาครับโอ้โห
นี่ครับมาโอ้โหสนุกจริงๆครับวันนี้
เป็นมุมน้ำเงินนะครับแอดเทวดาต่อสุรัตน์นะครับ เอาชนะไปได้อัดฉีด หนึ่งแสนบาทจากจิมมี่ไฟแรงครับ